บังกล้องบังกล้องป๊าป๊าเลยช่วยตัด เฮ้ยเป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลยที่ป๊าตัดมาเนี่ยสะเดาเนี่ย ป๊าระวังนะ
มดขึ้นหมอ
ใช่มันมีมดนะป๊านะ ป๊าระวังนะ มันใหญ่เกินไปเปล่า ถ้ามีมดก็ลงมาเหอะ ดูดีๆนะอาจเป็นสายไฟ <laughs> ว่าช่างไฟโดนไฟดูด วิศวกรไฟฟ้าโดนไฟดูด ป้าดูดีๆนะ เป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงจริงๆเลย ตัดอึ๊บ หักเลยไหม หัก เอาลงมาฝั่งแล้วนี่เอาลงมาฝั่งแล้วนี่โยนมาเลย เราระวังระวังมะเขือโอ้เป็นห่วงมะเขือโอ้ยตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยว โอเค โยนมาฝั่งแล้วนี่แหละเดี๋ยวจัดการเอง พี่หนุ่ยจะได้ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวจัดการเองโยนมาโยนมา โอ้ยสงสัยสีจะตกจริงๆนะมะเขือยาวเนี่ยโอ้ย ส่งมา ป้าระวังด้วย โอ้ยโอ้ยโดนมะเขือโดนมะเขือ ป้าระวังด้วยนะ พอดีมันบังกล้องป๊าป๊าเลยตัด เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราช่วยป๊าก่อนนะแค่นี้นะ เนี่ยตัดมาเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเก็บทำปุ๋ยหมักให้หมดเลย ใบมะรุมก็มี สาร ฆ่าเชื้อโรคในดินด้วยนะ ใบมะรุมเนี่ย ประโยชน์ก็เยอะพวกมะรุมเนี่ย ไม่บังกล้องแล้ว แต่เดี๋ยวใบกล้วยนี่แหละ <laughs> จะบัง เดี๋ยวเราก็จะต้องจัดเก็บนู่นนี่นี่นั่นเนี่ยทำปุ๋ยหมักได้หมดนะพวกพืชสดเนี่ยเห็นป่ะ เดี๋ยวเราอาจจะมาหมกใต้นี้ก็ได้ จ๋า เฮ้ยได้ยินป่ะพี่หนุ่ยเขาชม <laughs> ไอ้ต้อมมันเก่ง <laughs> เห็นกันอยู่ทุกวันเนาะ <laughs> พี่หนุ่ยหนีเที่ยวพี่หนุ่ยหนีเที่ยวประกาศประกาศพี่หนุ่ยหนีเที่ยว <laughs> พี่หนุ่ยหนีเที่ยวอีกแล้ว พี่หนุ่ยไปหาเพื่อน วัยเกษียณพี่หนุ่ยเขามีความสุขมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็มีความสุขอยู่กับต้นไม้พี่หนุ่ยก็ดูแลต้นไม้ มีความสุขไปตามประสาในวัยชรา เนี่ยดูสิอ้วนมาทำไรเนี่ยอ้วนช่วยแม่มาหน่อยฮะ ไปเอากรรไกรมาช่วยตัดหน่อยทีเนี่ย ฟิงด้วย มาช่วยหน่อยช่วยแม่หมักปุ๋ยหน่อยเร็วเร็ว นี่ ช่วยแม่หน่อยแล้วอ้วน เอาเฮ้ย นี่ อันนี้ก็คือ ฝักมะรุม เม็ดเขาเนี่ยนะเอาไปโรยๆตรงไหนก็ขึ้นแต่แบบนี้นะน่าจะเป็นเชื้อรานะ เม็ดแบบนี้ไม่ดี น่าจะเป็นเชื้อรา หมักปุ๋ยได้หมักปุ๋ยเผื่อขึ้น อย่าโยนหมักปุ๋ยไปเนี่ยหมักปุ๋ยให้หมดเลยเนี่ย กิ่งก้านต้นไม้ใบไม้ที่เราตัดแต่งกิ่งเอามาหมักปุ๋ยให้หมด ปุ๋ยพืชสด ทำไรเนี่ยจะช่วยแม่ไหมเนี่ยฮะ ช่วยแม่ไหม ช่วยเปล่า เดี๋ยวก่อน เหนื่อย <laughs> ป๊าป๊าตัดแต่ทำไมเราเหนื่อย ก็ เราจะต้องมาเคลียร์พื้นที่ตัดทำปุ๋ยหมัก เนี่ยพวกนี้ตัดซอยๆเนี่ยแล้วก็เอาไปหมักใส่ตามเนี่ยในกระถางเนี่ย บ้านใครที่ปลูกพืชผักในกระถางเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อดินเลยก็ได้ ตัดพวกใบไม้ตามข้างทางสองข้างทาง ตกแต่งเอามาใส่หมักทำปุ๋ย ต้นไม้มีการเจริญเติบโตที่ดีมากๆเลยนะ สงสัยจะสีตกแล้วล่ะ สงสัยจะไม่ใช่มะเขือม่วงแล้วล่ะแบบเนี้ย ดูดีๆดิไม่น่าใช่มะเขือม่วงแล้วล่ะ เพราะจากเมล็ดซื้อมานะ ซื้อเป็นซองมานะ ฮะ เนี่ย มันไม่ม่วงอ่ะ <laughs> หรือไง ปลูกผิดสูตรเปล่า หรือไงเนี่ยทำไมไม่ม่วง สีซีดเชียว สีตก ฟิงถ่ายแม่หน่อย เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บก่อน นู่น ใส่นู่น ใส่ใต้ต้นมะตูมแขก เก็บเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวเก็บกวาด นี่ตำลึง นึกถึงแล้วนึกถึงตำลึงลูกตำลึงทีไรแล้วขำทุกทีเลย ป้าเราเห็นที่ยอดมะม่วงดีใจใหญ่เลยบ้านเรามีโอ้ยดูที่มีแตงกวาด้วย <laughs> ป้าเราแยกแตงกวากับลูกตำลึงไม่ออก <laughs> ดีใจใหญ่เลยเราก็เอ๊ะไปปลูกตอนไหนอะแตงกวายังนึกไม่ออกเลยเพราะว่างดปลูกแตงกวาไปช่วงนึง พอไปมองแหงนมองที่ต้นมะม่วงอ๋อ <laughs> โอ้ป้าเรานี่น่ารัก ต้องให้ป้าเรียนรู้ไปเยอะพวกนี้เอามาหมักปุ๋ยให้หมดนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วของน้องหนวดลองกระดุกนี่ลองกระดุกนี่เห็นไหมเอาใบมะรุมมา เอาใบมะรุมมาใส่ไว้เรียบร้อยหมดละ นี่ลองกระดุกของน้องหนวดนี่มะเดื่อฝรั่งหรือฟิก นี่ เดี๋ยวกัน ดูนี่กันเอาวนมาอีกมันไม่ได้ข่าวตาที่แอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น แล้วก็ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครที่ชอบฟังเพลงเพราะๆแนวลูกทุ่ง ไปที่ แวะเข้าไปหาน้องหนวดได้ทุกช่องอ่ะมีเพลงเพราะๆให้ฟังนะ แต่คือเป็นนักร้องสองท่อนเหมือนเรานี่แหละ <laughs> ร้องกัน สองนักร้องสองท่อนกระท่อนกับกระแท่น <laughs> อุ้ยเดี๋ยวจะเอาลงตรงไหนนี่นะฮะน้องหนวดนี่หมอน ดำออสตุรกีเห็นป่ะแตกรากแล้วอันนี้ตามมาละตามมาละตามมาละแตกรากแล้วนี่ ตอนที่แกลบดำนะ อันนี้ดินล้วนดินล้วนๆที่ตอนไว้ด้วยดินล้วนๆอุ้ยมดกัดมดกัดคอโอ้ยยุงเยอะนี่กัดตัวลายหมดแล้วนี่ นี่ทีนี้อันนี้ตอนที่หลัง เนี่ยตอนกิ่งแรกเลยตอนด้วยแกลบดำเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาลงตรงไหนดี <laughs> จะไปหาที่ลงตรงไหนวะเนี่ยฮะ ไปปลูกตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาที่ เคลียร์พื้นที่หน่อยต้องไปเวนคืนที่ดินสักต้นหนึ่งต้นไหนก็แล้วแต่ที่มันดูแล้วไม่มีการเจริญเติบโต เดี๋ยวต้องไปเวนคืนที่ดินเพราะว่า หม่อนน้องหนวดเขาชอบแดดนะ ดำออสตุรกีพวกหม่อนเนี่ยตระกูลหม่อนนะฟิกก็ชอบแดดนะ เดี๋ยวให้ดูอะไร อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดให้เบิงเบิงเบิงตีเบิงเบิงเบิงเป็นไงจ๊ะสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวนี่ไงพอดีเราอยู่ด้านหลัง อุ้ย นี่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 สุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวจะลองชิมดูซะหน่อย ไต้หวันสตรอเบอรี่นะจ๊ะ เอ้ยโอ้ยหลุดอู้ตายแล้ว หลุดแล้วอ่ะเอาหลุดแล้วก็ชิมเลยกันนะเดี๋ยวชิมดูก่อนนะ หวาน หวานหวาน โอ้โหเสียดายมาก หลุดไปแล้ว ใช้ได้เลยเจริญเติบโตดีบ้างอันนี้หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ที่เอากิ่งมาปักชำนะ ที่ปักไว้ประมาณ20กิ่งติดมาประมาณ1กิ่ง1กิ่งแต่สรุปเหลือ2กิ่งหรือ3กิ่ง ยังไงเหลือ3กิ่ง ต้องตอนนะเนี่ยของน้องหนวดเนี่ย พวกไต้หวันเนี่ย พวกหม่อนนอกเนี่ยต้องตอนติดตาเสียบยอด ถึงจะติด เคยตัดของน้องหนวดมานะไต้หวันสตรอเบอรี่มาประมาณ30กิ่งติด5กิ่งตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เพราะว่าติด5กิ่งแต่ก็ไปไม่รอด สุดยอดจริง เอาละ ไม่มีอะไรมากละ ดีนะมาถ่ายคลิปตอนเนี้ยโหเสียดายมากเลยกะว่าจะถ่าย หม่อน ไม่เป็นไร กะว่าจะถ่ายหม่อนน้องหนวดถ่ายคลิปน้องหนวดตอน กินเนี่ย ดีนะมาถ่าย ติดไว้ตอนนี้ เดี๋ยวเก็บก่อน เหนื่อยหอบ สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไมอย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเราอย่ามัวซึมเศร้า <laughs> นี่ดู ไปละ <laughs> งานก็เยอะเยอะเล่นอีกแค่นี้นะ